มา ไอเฮียไปซื้อมันมาให้ นึ่งกิน ก็เลย เอาบางส่วนมาลองมาเพาะดูสิ เผื่อจะได้กินหัวเขามั่ง ปกติ เพาะ ปลูกมัน ไม่เคยได้กินหัวค่ะ เคยกินได้หัวเล็กๆ อันนี้ก็เลยลองใหม่ ถ้าไม่ได้กินหัวกินยอดเอาละกัน มันเนี่ยมันเทศเนี่ยหลาย ทุกสายพันธุ์พวกมันเทศเนี่ยตระกูลมันเทศ ระยะเก็บเกี่ยวลงหัวก็ประมาณ100วันถึง140วัน ก็แล้วแต่สถานที่แล้วแต่ดินแล้วแต่การบำรุงด้วย แต่มันก็เก็บเกี่ยวประมาณนี้แหละ3เดือนขึ้นไป 3-4 เดือน เอามะพร้าวสับรองไว้แบบนี้ แล้วก็ ตักดินใส่ ให้ทุ่มๆรอแป๊บหนึ่ง นี่ ใครจะใช้ดินหมักดินถุง หรือผสมดินอะไรก็แล้วแต่ความสะดวกนะจ๊ะ แล้วก็มาวางแบบนี้ นี่วางเนี้ย ถ้าเกิด อะไรงอกก็โอเค เราก็สามารถถ้ามีติดรากแล้วเราก็จะเอา รากถอน เอาไปปลูกตรงไหนก็ได้ แล้วก็ปล่อย ไว้ให้ ลุ้นว่ามันจะลงหัวให้เราไหม บางส่วนก็ ถ้าเกิด ไม่รอดก็เป็นปุ๋ยซะ รอลุ้นไปด้วยกันนะจ๊ะทุกคน เป็นคนที่ปลูกอะไรไม่มีสูตรตายตัวหรอก เดี๋ยวเนี่ยเผื่อจะไปฝังไว้ ฝังไว้นะ ฝังไว้เอ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวไปฝังไว้ ตามหม่อง หลายๆหม่องหน่อย เราไม่มีสูตรตายตัว เอาดินกลบ เอาดินกลบไว้ เดี๋ยวเขาก็จะแทงหน่อแทงอะไรขึ้นมาเอง ปลูกไปเรื่อยๆ ปลูกไปจนกว่าจะหมดเรี่ยวหมดแรง เอาดินกลบเลย อัดไปเรื่อยๆนะคลิปอ่ะ ใครที่ยังไม่ได้ทำก็อัดไปเลย ทำคลิปสั้นสลับคลิปยาว แล้วก็ไม่ต้องไปสนใจยอดวิวใดๆทั้งสิ้น อัดคลิปเสร็จพักไว้ ในช่องไม่แสดงรายการ ตั้งค่าไว้ พอแล้ว แค่นี้ รดน้ำ โอ้โห ตายแล้ว ขนาด ถังประมาณเนี้ยถึง10 ลิตรป่ะ ยกจะไม่ไหวอยู่แล้ว เท่าแล้ว ทีนี้ก็รอลุ้นกันไปนะจ๊ะทุกคน อีกถ้าเกิด เขาแทงยอดขึ้นมา เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดู แต่ถ้าผ่านไปสักประมาณเดือนหนึ่ง ยังไม่เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวปลูกอย่างอื่น <laughs> เดี๋ยวปลูกอย่างอื่น เอามันนี่เป็นปุ๋ยไปซะ รอลุ้นไปด้วยกันนะจ๊ะทุกคน โห เหนื่อยดี ทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนั่นยังไม่ได้เก็บกวาดอะไรสักอย่าง คนรักการปลูกนะ ก็ปลูกไปดิปลูกนู่นปลูกนี่ปลูกนี่ปลูกนั่น เอามันมาฝังไว้ ไอ้ยอดมันเนี่ย ทำไม่นี่อร่อยมากเลย รู้ป่ะ ผัดน้ำมันหอยอะยอดมันอะ คล้ายๆผักบุ้งอะแต่ยอดเขาจะแข็งกว่าใช่ป่ะ แต่ผัดน้ำมันหอยอย่างอร่อยเลยนะยอดมันหรือจะลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้ ลวกจิ้มกินกับส้มตำราดน้ำตกซุปหน่อไม้ยำต่างๆได้หมด เดี๋ยวนี้จะไปปลูกตรงไหนดี นึกก่อน ที่เต็ม พวกผักเผือกสลัดพวกไอ้เนี่ยที่โรยไว้ ก็ไม่มีที่จะปลูก สลัด มะเขือเทศ มะเขือยาว โอ้ยยังหาหม่องปลูกไม่เจอเลย มันแน่นไปหมดแล้วนะดูมันแน่นไปหมดแล้ว เดี๋ยวต้องไปแทรกแทรกแทรก ต้นกงต้นกล้วยก็ เอาต้นกล้วยออกดีไหม เดี๋ยวก็เรารอเก็บข้าวโพดก่อน ไม่มีที่อ่ะ รอลุ้นไปด้วยกันแล้วกันเนาะ ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคนทำอะไรลูก หนูทำอะไรเนี่ย เดี๋ยวรอเดี๋ยวนะเดี๋ยวถ่ายคลิปสั้นลงช่องหน่อย ไม่ค่อยได้ลงเลยอ้วนอ่ะ สู้ไปด้วยกันนะจ๊ะทุกๆคน หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา ท่องไว้ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ท่องไว้นะท่องไว้นะ ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ แค่นี้นะ